เลขเด็ดจิ้งจกพลอดรัก ลุ้นรวย 2 มกราคม 2568 อีก 2 วันเท่านั้นก็จะถึงวันประกาศผลรางวัลงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 กันแล้ว เชื่อว่าคอหวยทุกท่านต่างก็กำลังตามหาเลขเด็ดกันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นแนวทางจากเหล่าคนดัง คนบันเทิง แหล่งโซเชียลต่างๆ และในวันนี้เราก็ได้มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันค่ะ เป็นข่าวจิ้งจกกำลังพลอดรักกัน เชื่อให้โชคปีใหม่ โดยผู้สื่อข่าวได้เดินทางมาที่บ้านพักในจังหวัดนครนายก พบกับครูฟิล์มครูจากโรงเรียนในจังหวัดนครนายก หลังถ่ายคลิปจิ้งจกพลอดรัก โดยครูฟิล์มเล่าว่าตนกลับมาบ้านพักและขณะกำลังไปห้องน้ำเมื่อเปิดประตู ก็เจอกับจิ้งจกสองตัวกำลังพลอดรักกันอยู่จึงหยิบโทรศัพท์มาถ่าย เนื่องจากมีความเชื่อว่าจิ้งจกอาจจะมาให้โชคลาภ โดยบ้านเลขที่คือเลข 117/4 และเลขทะเบียนรถยนต์คือ 8503 อย่างไรก็ตามเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีเป็นเศรษฐีรับทรัพย์ปีใหม่ 2568 กันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ